สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับอาจารย์บีหนังสือดีเราบอกต่อ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันถึงแนวคิดจากหนังสือที่คลาสสิกมาก ๆ เล่มหนึ่งนะ Think and Grow Rich ของ Napoleon Hill คือเรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทสรุปข้อความที่ตัดตอนมา เราจะมาลองสกัดแก่นความคิดสำคัญสำคัญที่แบบว่า น่าจะเอาไปปรับใช้กันได้
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญที่ฮิลเน้นมาก ๆ เลยก็คือ พลังของความคิดเนี่ยแหละ บวกกับความปรารถนาที่มันต้องแรงกล้าจริง ๆ นะ เขาเชื่อว่าถ้าเราต้องการอะไรมาก ๆ แบบสุด ๆ เลย ความคิดนั้นมันเอ่อมันก่อตัวเป็นความจริงขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่ฝัน ๆ ไปนะ แต่ต้องมุ่งมั่นมาก ๆ มีตัวอย่างที่ชัดเลยคือ Marshall Field ที่ห้างในชิคาโกโดนไฟไหม้ไปหมดเลย แต่เพราะความอยากสร้างมันขึ้นมาใหม่แบบสุดๆอ่ะ สุดท้ายเขาก็ทำได้จริง ๆ
โอ้โห ฟังดูทรงพลังมาก พลังความคิดความปรารถนา ดูเป็นเรื่องข้างในตัวเรามากๆเลยเนาะ เหมือนต้องสู้กับตัวเองก่อน แล้วเอ่อการจะสำเร็จตามแนวคิดของฮิลเนี่ย มันต้องลุยเดี่ยวตลอดเลยหรือเปล่า
ไม่จำเป็นเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากเลย ฮิลเสนอแนวคิดที่เรียกว่า Mastermind ก็คือการรวมพลังสมอง คือการร่วมมือกับคนอื่นที่มีความรู้ความสามารถหรือเป้าหมายคล้ายๆ กันสำคัญมาก อย่างเฮนรี่ฟอร์ดหรือแอนดรูว์คาร์เนกีเนี่ยเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะ แต่เขารู้ว่าจะหาความรู้จากใครในทีมได้ การมีกลุ่มคนที่คิดเหมือนกันช่วยกัน มันสร้างพลังได้มากกว่าทำคนเดียวเยอะเลย แต่แต่สิ่งสำคัญคือในกลุ่มนั้นต้องสามัคคีกันจริง ๆ ด้วยนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมีความคิดความฝัน บวกกับพลังทีมเวิร์กมีเป้าหมาย มีทีมแล้ว แต่ถ้าเอ่อไม่ลงมือทำจริงจังมันก็คงไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม มีอย่างอื่นอีกไหมที่ฮิลเน้นมาก
มีค่ะ ความกล้าตัดสินใจกับความมุ่งมั่นพากเพียรสองอย่างนี้ขาดไม่ได้เลย คนที่สำเร็จเนี่ยคือคนที่ตัดสินใจเร็ว เด็ดขาดแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆอ่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆอะนะ การตัดสินใจแน่วแน่มันบอกถึงความมั่นใจ แต่คนที่ลังเลแบบตัดสินใจไม่ได้สักที เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพวกเนี้ยมักจะไม่ค่อยไปถึงไหน เพราะความลังเลนี่แหละมันเป็นที่มาของความกังวล ความกลัวต่างๆ ตามมา
พอพูดถึงความกลัว อืม เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะ หลายคนมีฝัน มีแผน แต่ติดตรงความกลัวนี่แหละ ฮิลเขามองเรื่องนี้ยังไง มีวิธีจัดการไหมครับ
ฮิลมองว่าความกลัวจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่สภาวะทางความคิดนะคะ ซึ่งแปลว่าเราเราควบคุมมันได้นะ เขาบอกต้องรู้ทันความกลัวพื้นฐาน หก อย่าง ที่มันคอยดึงเราไว้ กลัวจน กลัวคนวิจารณ์ กลัวเจ็บป่วย กลัวเสียคนรัก กลัวแก่ กลัวตาย อะไรพวกนี้ พอเรารู้แล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไง ก็ต้องตัดสินใจเลยว่าจะไม่ยอมให้มันมาครอบงำ อย่างกลัวคนวิจารณ์เนี่ย ถ้ามัวแต่คิดว่าคนอื่นจะว่าไงนะ เราก็จะไม่กล้าทำอะไรเลยใช่ไหมวิธีจัดการก็คือรู้ตัว แล้วก็ตัดสินใจเลยไม่กังวลมันซะ แล้วก็ต้องระวังพวกความคิดลบๆด้วย ทั้งจากตัวเอง จากคนรอบข้าง เลือกคบคนที่คิดบวก สนับสนุนเราดีกว่า
น่าสนใจมาก คือจัดการทั้งความคิดตัวเองแล้วก็ เอ่อสภาพแวดล้อมด้วย มีอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย คือเรื่องการเปลี่ยนพลังงานทางเพศ อันนี้ฮิลเขาว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้อาจจะเอ่อฟังดูไม่เหมือนพัฒนาตัวเองทั่วไปเท่าไหร่ แต่ฮิลมองว่าความปรารถนาทางเพศเนี่ยเป็นพลังขับเคลื่อนที่แรงที่สุดอย่างหนึ่งของคนเราเลยนะ เขาเสนอว่าแทนที่จะปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างเดียว ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนหรือถ่ายเทพลังงานเนี่ยไปใช้ในทางสร้างสรรค์อื่น ๆ เช่นแบบทำงานศิลปะ สร้างธุรกิจ ทุ่มเทกับเป้าหมายอะไรใหญ่ ๆ พลังงานตรงนี้มันจะมหาศาลมาก เขาเชื่อว่าคนเก่งๆ ดัง ๆ ในประวัติศาสตร์หลายคนก็ใช้พลังงานนี้แหละเป็นแรงผลักดัน แต่แน่นอนคือต้องใช้อย่างมีสติคุมได้นะ
อืม พอจะเห็นภาพรวมแล้ว เหมือนกับว่ามันต้องผสมผสานกันหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องข้างในตัวเรา ความคิด ความอยาก การตัดสินใจ คุมความกลัว แล้วก็เรื่องข้างนอก การสร้างทีม การลงมือทำต่อเนื่อง การใช้พลังงานให้ถูกทาง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการทำงานร่วมกันของทั้งหมดนี้แหละ ความคิดต้องชัด ความอยากต้องแรง แผนต้องมี ลงมือทำต้องไม่ท้อ ต้องมีทีม แล้วก็ต้องคุมใจตัวเองให้มุ่งมั่นตลอด นี่คือหัวใจหลักๆ ที่ฮิลพยายามจะบอกเรา จากข้อมูลที่เราดูกันมานะ
ฟังดูเป็นหลักการที่เอ่อยังใช้ได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเขียนมานานมากแล้ว
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า จากหลักการต่างๆ ของฮิลที่เราคุยกันวันนี้ ซึ่งมันก็เก่าแก่พอสมควรแล้วเนาะ มีหลักการข้อไหนที่รู้สึกว่ายังสำคัญที่สุด หรือกลับกัน ข้อไหนที่รู้สึกว่าท้าทายที่สุด ที่จะเอามาใช้ในโลกยุคนี้ที่มันซับซ้อน เปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเดิมมากๆ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการพูดคุยแนวคิดเหล่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับหนังสือดีๆใน อี พี หน้า